สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมถือว่าเป็นคำที่สำคัญมากๆอีกคำหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่าทำค่ะ คำว่าทำนะคะ ในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าจั่วจั่ว และสำหรับประโยคง่ายๆนะคะ ที่คุณผู้ชมน่าจะสามารถนำไปใช้ได้บ่อยๆนะคะ ก็คือคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เราจะสามารถพูดประโยคนี้เป็นภาษาจีนได้ว่า你在做什么你在做什么你นะคะก็คือคุณหรือว่าเธอนั่นเองค่ะใจแปลว่ากำลังนะคะจั่วแปลว่าทำค่ะ และ什么ก็คืออะไรนั่นเองนะคะ รวมกันทั้งประโยคค่ะ你在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ อย่าลืมนำไปถามกันดูนะคะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。